สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะมาทำบุญตักบาตรที่วัดบ้านละเวียนะคะ เป็นการทำบุญตักบาตรให้คณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรมเข้าอยู่ปริวาสที่วัดบ้านละเวียค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่คณะสงฆ์จะเข้าอยู่ปริวาสที่วัดบ้านละเวียนะคะ ในช่วงเช้าก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนทั้งในหมู่บ้านและก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ มาร่วมทำบุญกันเยอะเลยค่ะ และภาพที่ทุกคนเห็นข้างหน้านะคะ ก็คือพ่อกับแม่ของอ้ำเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ที่เราได้มาร่วมทำบุญพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็จะมีคนเฒ่าคนแก่นะคะซะเป็นส่วนใหญ่ที่มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ค่ะ ส่วนอ้ำกับแฟนนะคะ และน้องต้นน้ำก็ได้ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากอีกฝั่งทางด้านนู้น เลยมาถ่ายคลิปให้คุณแม่ค่ะ สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญถึงทุกท่าน และก็ขออนุโมทนาบุญให้ทุกคนมีความสุขทั่วหน้ากันค่ะ
ความทุกข์หลายอย่าง
วันนี้มาทำอะไรจ๊ะยาย
ความทุกข์ประชิดทุกทิศทุกทางสุดที่จะสางทุกข์ให้
เดี๋ยวพา บรรยากาศนะคะ คนเยอะเลยนะคะ
แต่บางคนเขาก็มีความสุข
ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะรับประทานอาหารพร้อมกันเสร็จแล้วค่อยแยกย้ายกลับบ้านค่ะ ก่อนกลับนะคะ ก็มารับพระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้านค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ